หนึ่ง
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะถ้าแก่งโฮมสเตย์ของเรามีดีจะมาให้นะคะ มีหัวเชื้อมาแจกคนที่มาเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ มีหัวเชื้อแล้วก็เราก็จะสาธิตการทำคีเฟอร์ หรือว่าบัวหิมะนะคะนะคะ ก็อันนี้หัวเชื้อของเรานะคะ เราเลี้ยงไว้นะคะ แล้วเอามาเทแล้วเอามากรองอย่างนี้เลยนะคะ นี่หัวเชื้อนะคะ ค่ะ กรองนะคะ กรอง แล้วก็เราก็เอาเอาตัวมันเนี่ยไปเลี้ยงใหม่นะคะ โดยเลี้ยงด้วยน้ำนมนะคะ นมสดนะคะ เราซื้อมา อันนี้เรากินได้เลยนะคะ อันนี้สุขภาพจะดีนะคะ เป็นผื่นคันนะคะ ทาตัวพอกหน้าได้หมดเลยนะคะ ถ้าใครอยากสาวนะคะ นะคะ นี่คือตัวของมันนะคะ ตัวของบัวหิมะนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าน้องจะเอา น้องต้องมาแบ่งไปหรือมา มาแบ่งไปนะคะ ไปเลี้ยงอย่างนี้นะคะ โดยเลี้ยงไว้นะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้ามีหัวเชื้อแล้วนะคะ นะคะ เลี้ยงด้วยนมสดนะคะ นมสดประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ นี่นมสด แล้วก็เอาหัวเชื้อของคีเฟอร์หรือบัวหิมะเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่คือเนี่ยค่ะ แล้วเลี้ยงไว้นะคะเวลาวิธีเลี้ยงก็คือไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ปิดผ้านะคะ แล้วก็ใส่ที่อุณหภูมิไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ อย่าให้โดนแดดนะคะ ไม่ให้ร้อนมากนะคะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นเหมือนจุลินทรีย์หรือเปล่าครับ
ใช่ อันนี้คือจุลินทรีย์ที่เรากินกันเนี่ยค่ะ คือจุลินทรีย์นะคะ มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ กินอันนี้ของของพี่เองก็กินอันนี้ทุกวันนะคะ กินทุกวันตอนเช้าแทนแทนข้าวได้เลย ไม่ต้องกินข้าวนะคะ อันนี้ก็อีกขวดนึงเดี๋ยวจะแบ่งให้น้องๆกินกันนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้ก็อีกอีกกล่องหนึ่งเราเลี้ยงไว้เยอะค่ะ เรามีเยอะค่ะ พอแล้วมั้งเดี๋ยวมันจะยาวไปหรือยังไง <laughs>
ก็คือวางไว้ในอุณหภูมิ